เจ็ดสิบแล้วผมอะมองรู้ว่านี่มันมันคือการสร้างภาพว่าผมนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเป็นผู้รักษากฎหมายยอมอยู่ใต้กฎหมาย นะครับ นายกรัฐมนตรีจะไม่อยู่เหนือกฎหมายโดยเด็ดขาด คุณสร้างภาพคุณคิดว่าประชาชนจะก็เชื่อเหรอ ในเมื่อคุณยึดอำนาจปล้นอำนาจเข้ามา นี่คุณก็อยู่เหนือกฎหมายอยู่แล้ว นะคุณเขียนรัฐธรรมนูญ นะโกงทุกอย่าง นะให้สวมาเลือกคุณ ได้เนี่ยนะครับ เรื่องวันนี้ไม่พองวดหน้าเลือกอีกถึงให้สวมีอายุห้าปีมากกว่าสสไง นี่มันโขมเขียนโกงมาตลอด แล้วคนโกงอย่างเงี้ย จะมาบริหารประเทศยังไง สมองก็คิดโกงตลอดเวลา นะครับไม่ได้ ตรงปรับ หกพัน บาทเนี่ยนะ มันเป็นการสร้างภาพนะฮะ ถ้าถ้าเอาแน่จริงหน่อย ก็เหมือนประชาชนทั่วไปสิไม่ต้องศักดินา ไม่ต้องไปเรียกผู้ว่าไม่ต้องเรียกผู้จัดการตำรวจนครบาล นะครับ ไม่ต้องเรียกพนักงานสอบสวนมาที่ ที่ทำเนียบมาปรับปรับอะไรกันที่ทำเนียบ นะ ก็เดินไปหาพนักงานสอบสวนนี่ในเมื่อพนักงานสอบสวนก็มีหลักฐานว่าคุณ ประชุมคุณถอดแมสคุณไม่ได้ใส่แมสนะ นะครับ คุณก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่ ท้องที่เขา ดุสิต ถ้าสภาใครไม่ใส่แมสก็ไปบางโพเนี่ย ไปก็ปรับนะครับ เอาผู้ว่ามา เอาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาเขาเสียเวลาในการทำงานขนาดไหน นะครับไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นหรอก เราเรียนตรงๆรัฐธรรมนูญ ที่คุณประยุทธ์ออกมาเองนะปีหกสิบมาตราสี่สิบเจ็ด น้องไปเปิดดูเลยนะครับ ว่ารัฐเนี่ย จำเป็นจะต้อง นะครับป้องกันโรคระบาด นะครับ และรักษาให้กับพี่น้องประชาชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ เราจะต้องทั้งป้องกันทั้งปราบปรามนะ โรคระบาดเนี่ยโดยประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วถามว่า คุณประยุทธ์ทำได้ไหม ป้องกัน แจกที่แจก แม้แจก นะ คนไม่มีจะกินก็ต้องไปหาซื้อมาอีก ไอ้พวกผมมันยังดีไม่มีก็มีแจกอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ชาวบ้านก็ไม่มีนะ ผมต้องไปแจกไปหาซื้อแจกให้ชาวบ้านแทนรัฐบาลอยู่เรื่อย ไม่เชื่อคุณไปถามดูดิ นะครับ นะผมต้องมานั่งแจกแทนรัฐแล้วรัฐเอาเงินไปไหนนะ ไม่ไม่แจกเขาแล้วก็จะมี มีแมสสำหรับป้องกันเหรอเอ้า ไม่ใส่โดนปรับอีกมันทุกอย่าง นะและรักษาโรคระบาด เพราะตอนนี้มันมีโรคระบาด นะรุนแรงมากกว่า นะสองครั้งแรก รัฐ ต้องมีหน้าที่ดูแล นะครับรักษาให้เขาฟรี นะครับ ไอ้ที่มีเตียงสนงเตียงสนามอะไรต่างๆเนี่ยก็โอเคละนะครับทำแต่มันไม่ทันกับเหตุการณ์นะครับ วัคซีนล่ะต้องฉีดฟรี นะครับไม่ใช่ทุกคนไปเสียค่าใช้จ่าย แล้วตอนนี้ทุกคนอยากฉีดด้วย นะครับ ภรรยาผมลูกผมพรรคพวกผมอยากฉีด ท่านเสรีช่วยหน่อยจะไปช่วยยังไงอ่ะ ในเพราะผมก็มีแค่หนึ่ง ถูกไหม ผมจะเอาโควต้าของผมหนึ่ง ให้ลูกให้ภรรยาฉีดก็ไม่ได้อีก เพราะสภากำหนดไว้ใช่ไหมฮะ ผู้ที่จะมาฉีดต้องสสเท่านั้นต้องสวเท่านั้นเอาคนอื่นมาฉีดไม่ได้เห็นไหม นะผมอาจจะเอา แก่แล้วไม่ยอมฉีดก็ได้ ขอโควต้าให้ภรรยาได้ไหม ให้ลูกได้ไหมก็ทำไม่ได้ก็ต้องตัวเอง นั้นรัฐเนี่ยนะครับ ยังไม่มีปัญญา ที่จะไปป้องกันและรักษาและทำตามกฎหมายเลย แล้วคุณประยุทธ์มาแสดงตัวว่าคุณทำตามกฎหมายอยู่ใต้กฎหมาย ใครก็จะไปเชื่อนะครับ ผมคนแหละไม่เชื่อหรอกนะแล้วผมถามพี่น้องประชาชนก็บอกตลอดว่าเฮ้ยไอ้นี่มันสร้างภาพเก่ง นะปฏิวัติมามันก็บอกขอเวลาอีกไม่นาน นะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณจะว่าอย่างไง นะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ